สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้เราจะมาทำไมโล กันนะคะทุกคนเป็นไมโลที่มันแบบหวานมากที่ฮิตใน TikTok มากเลยนะคะทุกคน
แล้วก็จะมา
แล้วก็เตรียมไมโลแล้วก็กระบอกแล้วก็น้ำอุ่นแล้วก็นมแล้วก็นมข้นหวานนะคะแล้วมาแกะกัน
เจ๊เทได้หรือยัง
แกะเลย
เอาไปเท
เฮ้ยพาเทไมโลเลยใช่ป่ะป๊า
อ่ะ เทเลย
เท
แกะไม่ได้อะป๊าแกะให้หน่อย
เทแล้วนะ
นี่ไงอ่ะ
ป้าหนูเทแล้วนะ
นี่ไงไก่ตัดนี่ไงอ่ะ
หนูเทแล้วนะป้า
อ่ะเทเทครับพาเท
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย
นี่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 
มาเดี๋ยวตัด
อ่ะ ตัด เขย่าให้ผงให้มัน
มันตัดแล้วอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็เผาเจ๊ขอเทบ้างค่ะ
เอาสามฟองพอไหม
อุ้ย
ไม่ได้
ป๊า ว่ามันเยอะไปป่ะ
ไม่ได้
เยอะมาก
อาเจ๊อันนี้เอาเท
เดี๋ยว แกะ
เอาไม่ได้ เดี๋ยวพ่อก็จะลงไป
เอ้ย ตัดผิดด้าน เฮ้ยไปอย่าเพิ่ง
เขาจะตัดเร็ว
โอเคเอาไป
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ได้แล้ว
อืม
เอา
โอ้เยอะมากเลยนะคะทุกคนผงคือโคตรเยอะ มันอร่อยนะ
แล้วใส่อะไรต่อ
นมข้นหวานค่ะแล้วก็มีนมข้นหวาน
อืม
นี่ค่ะนมข้นหวานเราจะใช้เป็น
นี่ทุกคนเยอะมาก
ตามะลินะคะทุกคน ใช้เป็นตามะลิเลยนะคะผัดเป็นคนละอันกันนะเอ้ยให้กินเดี๋ยวเพิ่งกินค่ะ
70 ตา
ใส่เยอะป่ะ
ใส่พอดีอ่ะพาใส่อีกนิดนึง
อืม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
แล้วก็อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่นมเสร็จค่อยใส่ค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อน
เราจะต้องคน
ไม่ค่ะต้องใส่นมก่อนค่ะป๊า
ต้องใส่น้ำร้อนก่อนไม่ได้คนไม่ได้
อ๋อ ถ้าสั่ง
พอแล้ว
เทนิดนึงแล้วกันเอ้ย นี่ค่ะทุกคน นี่น่ากินมาก
อ่ะคนคน
คนพาคนก่อนคนแล้วค่อยเทนม
อ่ะ เดี๋ยวคนให้มันละลายแล้วค่อยเทนมสุดท้ายเลย
พาเจ๊ขอคนบ้าง
อ่ะคนคนอ่ะคนคนนิดหน่อย
พอได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็ใส่นี้
เฮ้ยพาอย่าเพิ่งพาอย่าเพิ่งคนกันก่อน
อาจจะใส่นมแค่คน
เดี๋ยวละลายหรือยัง
ละลายหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าดูดิ
เห็นไหมละลายหมดเลยเฮ้ยพาอย่า
เละ จะอ้วก
เราจะกินได้ปะคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะใส่นม
ทุกคนใส่ก่อน
ดีเดียวดีเดียว
อ๋อมันต่อ
เอาน้ำแข็งมา
ใช่ค่ะต้องใส่น้ำแข็งด้วย
ก็จะคน
คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เหมือนปกตินะคะทุกคน ก็เหมือนไมโลปกติพา ลองดู
มาเอาหลอด
เจ๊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 ไปไปไปจะเอาน้ำแข็ง ไปก็ ใส่
ใส่กันเลยค่ะทุกคน
ใส่เบาๆ
จะใส่ต้องทีละก้อน
ใส่เบาๆอ่ะ
จะใส่
นี่นี่
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว ป้าพอแล้ว
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อย่านะเราต้องเหลือน้ำแข็งไว้กินน้ำเนี่ย
อ่ะเอาหลอดแล้วก็ชิมอ่ะพอ
ไปมา
นี่นี่นี่
มาทุกคนเรามากินกันนะคะทุกคน หวานเจี๊ยบเลย
สว่าง
ยังไม่ชิมเลยเอ้ยดูผิดด้าน อร่อยนะคะ
ไม่ใช่
อร่อย
จริงเหรอ อ่ะจบการรีวิว อ่ะบอกเพื่อนๆว่า
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ่าแล้วบอกเพื่อนแล้วใช่ไหมว่าใส่อะไรบ้าง
บอกอ๋อจะบอกนะคะเราใส่เป็น ใส่อันดับแรกก็ใส่เป็นไมโลก่อนนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็ถ้าสมมุติใครไม่เจอไมโลกระป๋องนะคะ ก็ใช้เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็มีเตรียมถ้วยมาแล้วใช่ปะคะใส่ไมโลอันดับแรกก่อนแล้วก็ค่อยใส่นมข้นหวานเสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ใส่
อืม อืม
แล้วก็ใส่นมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนอีกรอบนึงเสร็จคนคนคนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งต่อไปเลยค่ะ
โอเค โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบายจบการรีวิวค่ะ
ย